เอ้ยแตกสามมาอยู่แล้วน่ะแตกบ่สาม แตกห้า แตกสามพี่น้องแตกสามอยู่มาโลหาครับ นั่นขามออกแล้วพี่ครับเร็วเร็วเร็ว
ลงแล้ว
ออกเขาใหญ่ ออกแห่ ฮ่า ได้แล้วพี่น้อง ดูครับดู สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน
เข้ามาตัวมันเข้าคน
เจอกันแล้วครับมื้อนี้ร่วมทีมกันได้พี่น้องนี่
ปลากระแส
พ่อใหญ่เวียนสวัสดีครับพ่อ
หวัดดีครับดีหวัดดีหวัดดีอยู่แดงมีเฮเด้อ
นี่ บ่เห็นเราจักเทื่อคลิปปีนี่
บ่
เอาได้ไปเอาได้ไปเอาเคียวไปไหมนี่
อยู่เดละเลขนั่นเอาเรื่องเลข
<laughs> เดี๋ยวจังเมืองเดียวเห็นเมืองดอก
บ่
ครบทีมเลยมื้อนี้พูดล่ะมาหมดครับ
หาคนเด้อหาคน
หาคนไปพุ่น ของตำแย่พุ่น
เออ
ของตำแย่พี่น้อง ไปพี่น้องกำลังออกอันนี้สวยแล้วญาติมันบ่แล้วเพราะว่าเพิ่นว่าสิเอาเบิดเบื้องเลยว่าซั่น มื้อนี้ก็เลย ร่วมทีมกันเลย
ผักกระเฉดบ่ต้องเป็นห่วงง่างขึ้นง่างขึ้นเลย
นี่
เออ ว่าสิส่วนไปเอาหนองขามหนองกามนี่นะมันหนักหามันหนาวอยู่บ่เศร้าเขา
กำลังคุยกันปรึกษากัน
ไปเอาเขาดูดขึ้นโบ
เอาเขาเฮ็ดหยังพอ
ยปลาคใหญ่ปลาสลิดปลาดุกมีแต่รุ่นซ้ำพี่
เออ
อีซีดาบ่สุฟัง เสียดายครับ เสียดายก็ตามอยู่มันหนาวแก้วกับว่าอันเพิ่นนี่บ่ให้พ่อตำ
บ่ได้ไปนำเขาบ่ ไป กำลังออกเดินทางพี่น้อง พูดไป
บ่ต้องตำหรอกผมสิเอาเบิดหรอก
ไปแล้ว
เอาแล้วแต่
ได้เอาแล้วบ่ผ้า
เอาแล้วนี่
ซื้อได้ป่ะขอ
มาแล้ว
ยัง
ขอ
โอ้ยบ่ได้ซื้อเด้อผ้าหลวงนี่ไปพี่น้องเจอกันอยู่พุ่นละ ไอ้ห้องตำแย่ครับ มื้อนี้หา สหายร่วม กลุ่มกันครับ ไปฮอดไม้แล้วครับพี่น้องนี่ละไม้หกเป็นหกเลยพี่น้องเอ้ย นี่อีพ่อยืนค้ำเอาล็อกจอกอยู่ <laughs> เด้ได้พ่อ ความคิดเห็น
ป่านี่มันก็อีเล่อยู่นี่แหละป่านี่
ไหวบ่ ว่างหันสวบ บักใหญ่เลย มันเหลือแต่กลางๆเท่านี้นะ
แมนอยู่หลายน้อยก่อนปีที่เฮามาเอา
โอ้ยหน่อยหน่อยน้ำหน่อยแห้ง
ก่อนน่ะเนาะแม่นบ่ ปีได้หลายๆนั่น
ครับ
เออ เอาจัดการ
เอากางเกงยังอยู่บ่
ยังอะไรก็ตากไว้อย่างดีมีใครเอา
โอ้ปากกระแส
เอาอันนั้นยังบ่
<laughs> อะไร
อุ้ยพุ่นยังตั้งเจ้าคออยู่พุ่น
แม่นหยังล่ะ
อันนี้ว่างเตาดันเห็นบ่น่ะ
เอ้ยยัง ไม่ได้ดูเสมอมีใครเอาดอก
<laughs> โอ้ยผู้ใดเอา
ไปเอาไม่พอยังขอม แต่ที่มาเอาคนเฮาเลย
ไอ้
เอาฮอดว่างวักหันบ่
แม่น
วางกิ้วนั่นบ่ ไปเอาพักนี่เอาเบิดเลยบ่
เอาเบิดเลย
มันเหลือแต่ตกจอกหลอกคือหวานเนาะ
แต่ว่าสิเว้าให้ฟังหน่อย บ่ค่อยใหญ่
อยู่ไสเหรอ
น้องหินอยู่น้องหินก็มีแหอยู่น้ำข่อย
มีแต่โตบักใหญ่บ้อนขึ้นนั่นพ่อไปจอบเบิ่งอยู่หั่น
ตายเลย เขาลงแล้วเด้
เขาลงแล้ว
เอาเขาคือบ่เอา
จังว่า
ห้องเห็น
คันแหอยู่น้ำข่อยวังหันนี่ตายปลาค่อยใหญ่ตัวนั้น
มื้ออื่นผมค่อยมาเอาอยู่ดีไม่แห้ง
มัน ง่วงง่างง่วงง่างอยู่น้ำนี่หน่อย
อยู่ทางเทิงพุ่น บนเขาอาบน้ำพุ่น
บ่
เออ
มือรุ่นยังมาลุยเนาะ
อยู่หัวกะโหลกน่ะ
แม่นอยู่ล่ะพอดี
เออ
มันบ่อนขึ้นมามันง่วงง่างง่วงง่างนี่
อุ้ยแต่บักม่งเห็นบ่พอ
ไปไล่เขามาซะก่อนบ่
ไป
น้องพ่อใหญ่ขอม พ่อใหญ่ก็ว่าตัว
ทำอยู่ดิ
บ่ายสองแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องแป้นเดือดเตือดวานสิบ่แล้วพูด ยาวเป็นทางรถไฟ อู้ ใจแล้วใจออกแล้วใจออกอีกแต่ว่ากะสู่คือเก่าครับเรียบร้อย พูดหัวจะความก็ไปพูดแล้วไปพี่น้องลุยบ่นี่ ไปพี่น้อง เขาก็บ่ปั้นกินเอาพี่น้องมันสิตึกบ่มันสิบ่ได้ตึกมันคำเหรอ บ่ายโมงกว่าเหรอกูเทียนตีอยู่หน้าดังเลย เพราะเวียนอยู่กลาง ลุงหน่อยก็อยู่กลางเพราะว่าจังสิได้ถ่ายเห็นสองคนนะสอนข้าง ปันไปอยู่ดาดังนี่มันสิบ่เห็นข้างนะพี่ ไปพี่น้องลุย ปลาก็มีอยู่เต้นหลายตัวเหรอ ตัวใหญ่ๆก็เห็นเต้นอยู่เด้
โอ้
ตุ้มตามตุ้มตามอยู่มันสิได้มันบ่
เสี้ยนความอยู่หน้าดังเลยบ่
ให้เราอยู่หน้าดังไปเลย
โอ้ เอาเลยเอาเลย
เออ
เสี้ยนของอยู่หน้าดังแล้ว เอาเลย
ฮ่าฮ่าตลอด
คนละฟัง ก็เกียดอ๋อม
เลือกใส่เอาครับ ปลาบอลหลายคักจะเป็นปลาหยัง
บึ้มบั้มบึ้มบั้ม โอ้
เฮ้ยไหนพ่อ
มันหกกันแล้วเนาะกูนะ
ไปก่อนเด้อ ไปก่อนไปก่อน นั่นไงเอาไหมนั่นไอ้ บ่ถึงมันยังของบ่ถึง นั่นละไปอยู่แถวนั่นละทามเต้นดังเอามันได้ดิเฮ็ดมือไง เต้นมันตีนมันตีนปลาก็ได้พี่น้อง สิได้มันบ่
ห้องหมดแห้งบ่วะ
เอาพิจิ ต้องกลับ
แหสามเอา
โอ้ มันโตใหญ่นะ
ว่าเนี่ยที่เดียว6 กิโล
โอ้ยชีวิตดีเหรอเนาะ
ที่ตมมุมมามมุมมามวะ
เออบ่มีเลี้ยงปลายังถึงบอด ยังยันงามๆอยู่ เออบ่มีพ่อโต
ตองบอล
ต้องไว้
ปลาอย่างวะ
ปลาอย่างนี้
ปลาตองบ่ ที่ตก
ปลากระเดิด ปลาอย่างวะ
เอ้ไปแล้วปลาตองแก้บ
อ้าวคิดได้แล้ว
ปลาตองบ่บ่ ปลาหยัง ปลาตองบ่
ปลาดุกอยู่บ่ ปลาดุกเอ็นนี่บ่อย่างนี้บ่อน ปลาดุกเอ็น <laughs> เอา ดุกเอ็นเก่าวะ ขอให้มันได้ รุดบ่ไม่ใช่ของ
แต่ปลาตองเองแต่ว่ามัน
ยันงามจริง
นี่ก็สิแม่นปลาตองมันจักมันขึ้นมันดีดนะ
เออ
ปอกหลด
คือกันนี่แหละ
ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยปลาคอน้อย โคตรเจ็บแสบ ขอน้อยปนเจ็บแสบพี่น้อง ขอน้อยปนอร่อยอร่อยแซ่บ พอยี่เวียนเอาเหรอพี่น้อง ไปยังพอ ไปอีจน โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่ง ปักอีจนแค่สาม เสี้ยนกี่ใส่ปะคอใหญ่เต้นตามหลุดเบิ่งเราสิได้ปะ เอาไหมล่ะ
เอาหน่อย
เอาเอา
เอา
มาเอามาเอา นี่ย่างมานี่
เดี๋ยวละเลขมัน
หามึงเหล็กมัน พื้นไหนเนาะบาดแง่สอง
ปลาหยัง
ไม่นี่ โอ้ยมันเชิงจะเกินเนาะ
นั่นปลาคอยแย่แล้ว เด้อเด้อ
นี่ตัวนี้ละบอนว่าสิบ่ทันพี่น้อง
โอ้
<laughs> เออ ไปที่สอง ว่าสิบ่ทันโดดใส่บักไก่เลยตามโดด ไปแล้วครับ ไปที่สอง ตัวนี้ละบอน พี่น้องเสียนกีบ่ค่อยใหญ่ตัวนั้นแล้วตัวมันเต้นนั่นละ
เอาละพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งรุ่นรุ่นรุ่น
โอ้ เอาขึ้นในเบิ้งได้
ครับแตกวะ แตกสามแตกสี่หมดละกดว่า
ตักเทวะ หมานเทวะ
เฮ้ยเฮ้ยบุ้ยบักใหญ่เลย
โอ้โห
นั่น เอ้ยแตกสามบ่อยู่แล้วน่ะแตกบ่สาม
โอ้
แตกห้า
แตกสามแตกสาม
แตกสามพี่น้องแตกสามอยู่มาโลหาครับ เสร็จเจียนจีแล้ว มาแล้วเจียนจี ไพ่อื้อเลยพี่น้อง ไอ้ซิด ใส่เข้าไปไพ่อื้อโหลด
มันหยังดอกน้ำสดบ่จัก มันไผ่
โอ้ยอย่าว่าไพ่ออกดิ
มันคือบ่ ไผ่หยัง
นั่นขามออกแล้วพี่ครับเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็ว
บอกคนใหญ่ ออกแห่ โอ้
ออกแหคือบ่ไป
ย ซ้ำกันเลยกับเสียนกี่
มันออกแหบ่
มันโดด มันโดด
ไอ้พ่อเวียนเด็กกบไง กันเป็นอันนี้เขาเอิ้นหยังเสียนกี่ พี่บ้า <laughs> พี่บ้าได้กบ บ้าก็บ้าเท่านั้นพอเนาะ เดี๋ยวปนปัน
ไอ้มันบ้ารถ
<laughs>
บ้าเลยกบ
เออ
พี่น้อง
เอ้ยปลาเต้นกามหัวพ่อใหญ่สิทธิ์เสียนไอ้สิทธิ์มึกวังหันพี่น้องเห็นอยู่เนาะ เอ้ยไปเขาให้สามเต้นตามอยู่ขามตบหูเลยว่าย
โอ้โหผมจนเปียก
ผมจนเปียก เต้นขามหัวด้องหลด เฮ้ย
ฮะ
ไก่สิบายสามนะครับ
อ้าวคือวางฉันวะ
เอาพวกคอใหญ่
ป่าบ่ได้พอกิโลเทีย
คอหีบดิ เอาแม่เราเสียดกี่นี่
โอ้
ได้
ว่าซื่อๆได้เห็นมันน้ำคุณ นั่น
มาที่เรามาทั้งสิที่เรา บ่เอาเขาก็น้อยบ่เอา
เออ เอาแต่ตัวใหญ่
แหข่อยอยู่หั่น บ่
เอ๊ะสมมติมันอยู่ในแค่นั้นเด้
มาตำสวนนองไหม
นั่นแหละ
โอ้ย
ไม่ใหญ่เด้
นั่นแหละ
ไม่ใหญ่ดี เพราะว่าอยู่นี่แหละ
หยุดนี่
แต่ว่า มันตำสวนนองอ่ะนะ
มาบักแข้งเลยว่ะ
เออ
ที่มัน
ใหญ่เลย
แหมันไม่กินอะไรดิ
ลอยหมดเลย ไงได้ตัวน่ะ
มาหลายแหแน่เนาะ
ฟังจะว่าหยุดหยุด เบิ่ง
ฮ่า ได้แล้วพี่น้อง ดูครับดู
ได้แล้ว
นี่แหละพ่อใหญ่ขอมหลอกใส่ครับ
จะมากระโดดทำไมล่ะฮะ ตัวเองบอกงี้
เจ้าบอกใส่นั่นแหละ
บอกเลย
รู้แล้วบ่
ไปยังบ่เลยเลย
โอ้ยรุ่นเลย น่ะ
มันแหอยู่เว้ย มันสิหายากเลย
หายากอยู่ดิ
นอนอยู่
หายากอยู่ดิป่า ป่ามันดินแข็ง ตัวคือบ่
ไปให้โป่ง
บ้าเตะดังตาบปัน เนี่ยโป่ง ปลายัง
ปลาสลิดไง
ปะบู ปะบูบ่ น่ะ อ่ะ เพิ่งปะบูที่เหรอพ่อ
โอ้
ปะบูบ่อนมันปะคอ เอา
หยุดไปใส่ละอีกบาท
ปะบูปะบู
หยุดหยุดหยุดไปใส่ละอีก หัว หัวหัว มันเป็นตัวนี้
หัวมันหลายตัวไป
หลายตัว
เอาแล้วเจนกี่เอาแล้ว
ตัวนี้หน่อยนึง
เฮ้ยเอ้า อิหยังนกบ่
นี่
เอ้ยกระตัวซ้ำ
มันตัวแห้ง
นั่น
สามหุ่นเลย
โอ้ยปลาพวกนี้หลุดไปตัวมันหลุดไป
คืนแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่เว้นแดงจึงครึ่งหรอเนี่ย <laughs> แต่เว้นจะแดงจึงครึ่งเหรอ เอาปลาบ่เบิดดอก มันได้ตึกคำกำลังกู้ด่างครับ กลับไปเบิ่งครับผู้ใดสิหมานบ่หมาน เนี่ยปลาลุงหน่อย ลุงหน่อยพอได้กินอยู่เด้ พอได้กินอยู่ ถือว่าหมานอยู่หมานอยู่ นี่ปลาไอซิดพี่น้อง
หลายตัว
โอ้
นี่จะบอกหอย อ๋อแต่เดียว
นั่นปลาคอตัวหนึ่งกับ ปลาคอปลาดุก ปลาดุกอีก ปลาหอยปลานี่ปลากระเดิดหลาย นี่พญาขอมปลาบูปลาคอตัวงามตัวหนึ่งปลาบู ปลาขาว โอ้ ปลาพญาขอมก็ได้อยู่เด้ ได้อยู่ได้อยู่อันนี้เพิ่นจะเอาไปเลี้ยงตัวนี้ ปลาอีพอเวียนพี่น้อง ปลาอีพอเวียน ปลาบูเอ้ยปลาอัน ปลาโจรใหญ่ ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาตองหมักลาย ปลาสลิดอีก หมักลาย อีพอเวียนก็เด็กมื้อกินอยู่ครับเด็กมื้อกินอยู่ นี่ไหนไอ้มือนี่ ปลาเขาใหญ่เต้นขามหัวดองแล้วเนาะ
หัวจนเปียก
หัวจนเปียก โอ้ยจังว่า ปลามีมันเอาบ่ได้มันตึกคำโพดคิดว่าเด้ คุณพ่อใหญ่ อีพอเวียนกับเสี้ยนกี่กำลังล่างด่างอยู่ พูนผู้มันหมานล่างอยู่ ขนาดหมานคักเพิ่นน่ะ ถ้าไปเบิ่งพระเอกใหญ่เพิ่น ปลาเสี้ยนกี่พี่น้องหมานเด้พระเอกได้มือนี่
หมานตัวเนาะ เยี่ยมเพิ่น
โอ้ยตัวบักใหญ่
พอแทบบ่หมาน เอาแต่
พูดอ่ะ
ทีมา
ตัวบักใหญ่
เฮ้ยเลยยันเฮ้ยเบิ่งน้ำเนี่ยโอ้ย
นี่
พ่อได้ปนพี่น้อง
สามตัวสี่ตัว
ถ้วยไผกันน้อยถ้วยโตบ่
พ่อได้ปน
ตัวเมื่อกี้
พี่บ่
เสี้ยนจีมาเนาะหมู่เจ้ามือเนาะ
หมานคนโมกันยังวะ
มันก็มูเนาะ
พ่อได้ปนพี่น้องพ่อได้ปน โอ้ขันบ่ออกมันก็สิได้คู่กันอยู่ ให้หึ่งหึ่งเลย
ปลามันมีหลายเด้มันยังบ่อนบุบบับบุบบับอยู่
มันเป็น
มันตึกคำผด
เตี้ยนซิดกับ
อย่าไปเว่าอย่าไปเว่ามาหน้าโตมัน
เตี้ยน ขอมบานนี่กัน พากันไปอักกินเหล้าอยู่มุมนั่นป่าโอ้ย
ออกไปนะ
<laughs>
ก็บ่พากันเอา
มันก็ได้แต่ปลา
ครับพี่น้องก็
พอได้กินอยู่หรอกวะ
พอได้กินทุกคนนั่นแหละครับแต่เป็นตกดินพอดีพี่น้องมันในเมื่อเด่นี่ นั่นทั้งอีพ่อกับจานดอกหลายได้หลายอยู่บักหอยเราก็ได้เสี้ยนกี้ได้บักหอยหมอหนึ่งพุ่น ก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามเมื่อนี้สิทายบ่ได้ทายปานใดเพราะว่าเพิ่นฟ้าวแห้งเขาก็ปั้นกินไผกินมัน
ข้าวก็บ่ได้กินต้มปลาก็บ่ได้กินครับมื้อ
บ่ได้ต้มปลาเครื่องเอามาแนวเป็กเอามาเด้แต่ออกบ่ได้ทายเบิ่งขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เขามาติดตามอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนลุงน้อยตามฮอยอีสาน ลุงน้อยกับทีมงานก็สิไปสิละเรื่อยๆครับ
เข้าหันละพี่น้องบ่ค่อยใหญ่นะสิเข้าหันละ
คลิปนี้
เออมันค่อยมา
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้คลิปหน้าจะเจอกันไหมครับสวัสดีครับ
ใจเย็นๆ สวัสดีครับไป
พูดพี่น้องคลิปหน้าเจอตัวนั้นอีพอเวียนว่า